เกิดเหตุเพลิงไหม้ในตึกซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์สูงหลายแห่งในโครงการที่พักอาศัย ที่เรียกว่าหว่องฟุกคอร์ตอยู่ที่เขตไทโปทางตอนเหนือของฮ่องกงไฟที่ลุกไหม้ในช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ย ปรากฏว่ามันเอาไม่อยู่ไฟโหมกระหน่ำแล้วก็ไม่เฉพาะอาคารเดียวด้วยนะฮะ โดยหลังจากเกิดเพลิงไหม้แล้วเนี่ยมันก็ลุกลามไปทั่วอาคารสูง ประเด็นก็คือว่าอาคารเหล่านี้มันยังมีส่วนที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือไม่ก็เป็นส่วนที่กำลังเรโนเวทหรือทำการซ่อมแซมแล้วที่ฮ่องกงเนี่ยมี การหุ้มร้านสำหรับการขึ้นไปซ่อมแซมอาคารด้วยนั่งร้านไม้ไผ่นะคือได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้นได้ทำให้ ไฟลุกลามไปอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าไม้ไผ่เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ไฟมันลุกลามต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆโดยตอนนี้นะตำรวจฮ่องกงเขาระบุบอกว่าอาคารทั้งหมดในกลุ่มของที่พักอาศัยเนี่ยมีทั้งหมด 8 อาคารแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้นะเกือบจะทุกอาคารเลยตอนนี้ยังไม่ยืนยันสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะแต่ตำรวจฮ่องกงเชื่อว่า แผ่นโพลีสไตรีนนะซึ่งติดตั้งกับหน้าต่าง แล้วก็มีโครงสร้างไม้ไผ่อยู่ข้างนอกเนี่ย ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบของการปรับปรุงอาคารเนี่ยน่าจะมีผล ทำให้เพลิงเนี่ยมันลุกไหม้อย่างรวดเร็ว CNN รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแล้ว 40 รายในอาคารแล้วก็ยังมีคนที่ติดอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นหลักร้อยมีการระบุนะคะว่าตำรวจควบคุมผู้ต้องสงสัยได้3คนเป็นผู้รับเหมานะแล้วก็วิศวกรที่ปรึกษาโดยเชื่อว่าเกิดจากความประมาทก็เมื่อคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องทำงานทั้งคืนเพื่อพยายามให้เข้าถึงชั้นบนของโครงการที่พักอาศัยที่เรียกว่าหว่องฟุกคอร์ตนะตัวเลขของที่พักอาศัยหมายถึงว่ายูนิตมีประมาณ 2,000 ห้องในอาคารแล้วใครที่เคยไปฮ่องกงแล้วขึ้นไปเนี่ยเราจะรู้นะว่าแต่ละยูนิตเนี่ยคืออยู่เป็นครอบครัวจะไม่ใช่แบบ1คน2คนนะบางทีก็อยู่กัน3คน4คนจอห์นลีนะคะซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของเขตบริหารพิเศษฮ่องกงบอกกับนักข่าวเมื่อคืนบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเสียชีวิตนะอย่างน้อย1นายจากรายงานของ CNN เขาบอกว่าเพลิงยังคงลุกอยู่นะยังไม่สามารถดับได้หมดความยากลำบากอันนึงของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานเนี่ยมันต้องทนกับความร้อนที่มันสูงมากแล้วก็มีบางชั้นเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วก็ยังได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ